ในสมัยกรุงธนบุรียุคของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เกิดเหตุการณ์ประหารเจ้าจอม สุดสยองถึงขั้นผ่าอกเอาเกลือทา ตัดมือ ตัดเท้า ซึ่งมีต้นเหตุมาจาก ฝรั่งไล่จับหนูจนนำไปสู่การลอบเป็นชู้กับหม่อมห้ามนางในของพระเจ้าตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาวไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่นอกจากทรงทำนุบำรุง ทักแกล้วทหารและบ้านเมืองตามแบบพระมหากษัตริย์ที่ดีแล้ว การภายในราชสำนักของพระองค์ก็มิได้ผิดแผกแตกต่างกับบรรดาอดีตเจ้าชีวิตที่ล่วงมาแล้วทั้งหลาย นั่นคือชุบเลี้ยงพระสนมและเจ้าจอมหม่อมห้ามไว้มาก เรื่องเจ้าจอมหม่อมห้ามนี้เอง ทำให้พระองค์เสียพระทัยอย่างที่ลูกผู้ชายทุกคนควรจะเสียใจ ในเมื่อรู้ว่าเมียแสนรักของตนมีชู้ ยังผลให้กระทบกระเทือนไปถึงการแผ่นดินโดยพระโมหะโทสะจริตด้วย บรรดาเจ้าจอมหม่อมห้าม ซึ่งเป็นที่ลือชื่อในความสวยด้วยรูปโฉมและอยู่ในฐานะเสมอกันของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ก็คือหม่อมบุษบา หม่อมประทุม หม่อมอุบล และหม่อมฉิม แต่ที่พระองค์ทรงโปรดเป็นพิเศษคือ หม่อมฉิม และหม่อมอุบล ซึ่งในจดหมายเหตุความทรงจำของ กรมหลวงนรินทรเทวี กล่าวว่าทรงโปรดหม่อมฉิม หม่อมอุบล ถึงขนาดที่ประทมอยู่คนละข้าง ก็คือการหลับประกบข้างซ้ายและข้างขวาของพระเจ้าตากเลยทีเดียว เมื่อเป็นคนโปรด ย่อมถูกริษยาจากบรรดาเจ้าจอมด้วยกันเองอย่างไม่ต้องสงสัย ครั้นอยากจะใส่ความว่าร้าย แต่หากไม่มีมูลฝอย หมาไม่ขี้ จะทำได้อย่างไร และแล้วชะตากรรมของเจ้าจอมที่รักของพระองค์ ก็กลับเล่นตลก ร้ายแรงถึงขั้นแก่ชีวิต อันเนื่องมาจากเกิดเหตุอาเพศ ดังที่มีในบันทึกของ กรมหลวงนรินทรเทวีว่า วิบัติหนูกัดพระวิสูตร เรื่องราวความวุ่นวายจึงเกิดขึ้น พระเจ้าตากจึงสั่งให้ฝรั่งสองคนคือ ชิดภูบาลและชาญภูเบศรให้เข้ามาไล่จับหนู รัชกาลที่ 5 ทรงสันนิษฐานว่าฝรั่งสองคนอาจเป็นนายเวรมหาดเล็ก เป็นพวกโปรตุเกสอย่างพวกกุดีจีน แต่เรื่องราวที่บันทึกต่อจากนั้น ไว้ไม่ได้เล่าละเอียดว่าระหว่างไล่จับหนูเกิดไล่จับอย่างอื่นด้วยหรืออย่างไร ในบันทึกตัดภาพไปที่เจ้าปทุมทูลฝรั่งเป็นชู้กับหม่อมฉิน หม่อมอุบล กับคนรำอีก4คน รวมเป็น6คนด้วยกัน สมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว ทรงวิจารณ์ไว้อย่างน่าคิดว่า การฟ้องร้องด้วยเรื่องร้ายแรงเช่นนี้ มีข้อสงสัย ว่าหม่อมปทุม หึงหวงหม่อมอุบล หรืออาจจะเป็นความจริงก็ได้ เพราะหม่อมอุบลคนนี้เคยตกเป็นเมียในแก่นพวกหลวงแพ่งมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วหม่อมฉิมก็เช่นกัน คงซัดเซพเนจรมาแล้วเหมือนกัน อาจทำความผิดได้ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงชำระความเรื่องนี้โดยรีบด่วน รับสั่งถามหม่อมอุบล แต่หม่อมอุบลให้การปฏิเสธ ส่วนหม่อมฉินนั้นเป็นคนมีน้ำใจเด็ดเดี่ยว และโวหารกล้า รับสารภาพเป็นความสัตย์จริง แล้วยังกล่าวกับหม่อมอุบลว่า ยังมีหน้าจะอยู่เป็นมเหสีขี่ซ้อนลือ มาตายตามเจ้าพ่อเถิด เมื่อหม่อมฉิมให้การสารภาพ สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ยิ่งคั่งแค้นพระราชหฤทัยเป็นอันมากขึ้น แล้วโปรดให้เฆี่ยน เอาน้ำเกลือลด ทำประจานด้วยอาการแสนสาหัส แล้วประหารชีวิต ผ่าอก เอาเกลือทา ตัดมือตัดเท้าเสีย ภายหลังสำเร็จโทษทั้งสอง เจ้าจอมผู้เคยสนิทเสน่หาแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินก็กลัดกลุ้มพระทัย ทรงรำลึกถึงหม่อมอุบล เพราะมีครรภ์อยู่2 เดือนแล้ว การที่ทรงอาลัยหม่อมอุบลขึ้นมานั้น จะไม่ใช่แต่เพราะมีครรภ์ ชะรอยจะทรงคิดเห็นไปว่า หม่อมอุบลซึ่งให้การปฏิเสธนั้น เป็นผู้บริสุทธิ์ พลอยรับเคราะห์กรรมไปตามคำของหม่อมฉิม หรือบางทีทรงทึกทักเอาว่าพอหม่อมฉิมรับสารภาพก็ทรงเห็นว่ารับแล้วทั้งสองคน เรื่องนี้จึงได้ทรงพระอาลัยสงสารในเหตุการณ์ที่พระองค์ไม่สามารถจะแก้ไขอย่างใดได้อีก อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสิน ตรัสว่าจะตายตามหม่อมอุบล ใครจะตายกับกูบ้าง สมเด็จพระเจ้าตากจึงประทานเงินบังสกุลตัวและทองเป็นสิ่งตอบแทน จากนั้นให้นั่งในแพหยวก นิมนต์พระเข้ามาบังสกุล แล้วจะประหารชีวิตคนที่ยอมตามเสด็จนั้นก่อน แล้วท่านจะแทงพระองค์ท่านตามไปอยู่ด้วยกัน ที่กล่าวมานี้เป็นข้อความจากจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี และมีอีกตอนหนึ่งว่า เจ้าคุณใหญ่ทรงกันดารกับเตี่ยหม่อมทองจันทร์นิมนต์พระเข้ามามาก ชุมนุมสงฆ์ถวายพระพร ขออย่าให้ทำ แล้วถวายพระพร ขอชีวิตไว้ เมื่อได้พระสติคืนสมประดี จึงประทานเงินเติมให้แก่ผู้ที่ยอมตามเสด็จนั้น ในบั้นปลายพระชนชีพอันน่าสลดใจของพระองค์ ที่พงศาวดารบันทึกไว้ มีความสำคัญว่า เมื่อลุปีจุลศักราช 1153 ทางราชการในพระมหานคร ผันแปรปั่นป่วนไปต่างๆนานา เนื่องด้วยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เสียพระจริต กำเริบแก่กล้าขึ้นทุกที สำคัญว่า พระองค์ได้บรรลุโสดาปัตติผล และพุทธภูบารมีเป็นอาทิ วันหนึ่งพระองค์ได้พระราชโองการให้ประชุมพระภิกษุสงฆ์พร้อมกัน แล้วดำรัสถามพระสงฆ์ราชาคณะเหล่านั้นว่า พระสงฆ์ปุถุชนจะไหว้เคารพคฤหัสถ์อันเป็นโสดาบันบุคคลจะได้หรือไม่ พระสงฆ์ที่สอพรทั้งหลายถวายพระพรว่าไหว้ได้ แต่พระราชาคณะอีก3รูปคือ สมเด็จพระสังฆราชวัดบางหว้าใหญ่ พระพุทธาจารย์ วัดบางหว้าน้อย พระพิมลธรรม วัดโพธาราม ทั้งสามรูปนี้ถวายพระพรว่า ไหว้ไม่ได้ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงฟังดังนั้น ก็ทรงพระพิโรธแก่พระราชาคณะ จึงมีพระราชดำรัสให้เอาตัวพระราชาคณะทั้งสาม กับพระสงฆ์ที่วัดบางหว้าใหญ่ วัดบางหว้าน้อย กับวัดโพธารามทั้งสามวัดนั้น ไปลงทัณฑ์เสียที่วัดหงส์ทั้งสิ้น และพระราชาคณะทั้งสามนั้น ให้ถอดเสียจากสมณฐานันดรศักดิ์ แล้วเฆี่ยนหลังด้วยหวาย องค์ละ100 ที พระที่เป็นฐานาเปลี่ยน เฆี่ยนองค์ละ50 ที พระอันดับ เฆี่ยนองค์ละ30 ที แล้วให้ชำระร้างฐานในวัดหงส์นั้นทั้งสิ้น รวมพระสงฆ์ที่ต้องโทษทั้งสามอาราม ประมาณ500 รูปเศษ ตั้งแต่นั้นมาพระสงฆ์พวกอลัชชีก็เข้าถวายบังคม หมอบราบเหมือนแบบอย่างฆราวาส พระองค์จึงพระราชดำรัสกับพระรัตนมุนีให้ขนานนามของพระองค์ใหม่ พระรัตนมุนีจึงทูลถวายพระนามใหม่ว่า สมเด็จพระยาสยามยอดโยคาวจร บวรพุทธางกูล อดุลขัตติยราชวงศ์ พระองค์ก็ทรงพอพระราชหฤทัยยิ่ง สมดังที่ว่าพระองค์ทรงบรรลุโสดาดังทรงพระราชดำริ เมื่อสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน มีพระจริตฟั่นเฟือนนั้น เป็นโอกาสอันเหมาะให้เกิดการจราจล ฝ่ายทางพระศาสนาก็เสื่อมเศร้าหมองลง เพราะเหตุว่าพระองค์ดำรัสให้ทัณฑกรรมแก่พระสงฆ์ทั้ง500 รูป อันหาความผิดไม่ได้ ประชาชนทั้งหลายที่มีสัมมาทิฏฐินับถือพระพุทธศาสนา ก็พากันเศร้าโศกแทบทั่วพระนคร เว้นแต่พวกชอบประจบสอพลอและฉวยโอกาส ได้เที่ยวกดขี่ข่มเหงผู้อื่นซึ่งตัวไม่ชอบหน้า และนำความเท็จที่ฉกาจฉกรรจ์เป็นมหันตโทษมาเป็นโจทก์ฟ้องร้องใส่ความแก่ขุนนางข้าราชการฝ่ายหน้าและฝ่ายใน จนกระทั่งราษฎรว่าขายสิ่งของต้องห้ามต่างๆ เอาเรือสำเภาส่งไปเมืองต่างประเทศ และฟ้องว่าผู้นั้นผู้นี้ฉ้อราษฎร์บังหลวง เอาพระราชทรัพย์ สิ่งของเงินทองทั้งปวงในท้องพระคลังไปด้วย ได้กราบทูลสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ก็ตัดสิน กลับเอาความเท็จเป็นความจริง เอาความจริงเป็นความเท็จ และให้เร่งชำระ เร่งรัดเอาเงินทอง ถ้าไม่รับสารภาพก็เฆี่ยนตี ถ้ารับก็ให้ปรับทวีคูณขึ้นไปเป็นลำดับ ที่ไม่ได้ก็จำจอง เฆี่ยนตี ตบต่อยด้วยไม้ย่างไฟ ผู้ไม่มีจะเสียต้องยอมรับอาชญาอันรุนแรงยิ่ง จนถึงตายก็มี จนกระทั่งบุตร ภรรยาของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ตลอดทั้งครอบครัวของแม่ทัพนายกองที่ไปอาบเลือดต่างน้ำด้วยราชการ ทัพศึกเมืองเขมรก็ยังถูกฟ้องกล่าวโทษไปด้วย และอีกหลายๆเรื่อง ที่กล่าวว่าสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน มีพระจริตฟั่นเฟือนนั้นเป็นจริงเช่นไร ตามมาฟังกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ